ขนม แนวกินหลายอย่าง มีปลา มีผักพร้อมเด้อ โอ้ เขาพากัน เนื้อก็มีพี่น้อง
โอ้มาว่าเขามาหลาย
จ้า ข้าวคั่วบักพริกก็มีเด้อ
อันนั้น
มาเด้อจ้ามาเด้อ อิหยัง
วันนั้น
ตลาดอ่างศิลา ของกิน ไปยัง ไปเพิ่นจั่งมาเอา
ก็ว่ามันบ่มีตัวนั้น
โอ้ ขนม ขนม 5 บาทบ่คะ ป๊าด
อยากกิน ปลาตังโก
นี่บ่แม่น
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ประชาสัมพันธ์หม้องสอบถามเด้อ
โอ้ ปลาต้อง
ไปพุ่นไปพุ่น
เออยังบ่
ฮะ
บ่เห็นตัว ผู้มือนี่ผู้หญิงขับรถเป็นเนาะจะไปห่อยังผู้ได้เครียดไปนักการก็มาจากขับรถนี้จากมันก็ย่างเอาหมด
เอาอันนี้10เอาน้ำ เอ้ย
แสง
เออเอานี่เอาบ่เอาอยู่เขาแพง เอานี่10เอาน้ำถุงหนึ่งค่ะ เอาอันนี้บ่ เอา20 บาทที่เราได้สามอัน เดี๋ยวจะเฝ้า ใส่ถุง อีกอันหนึ่ง
พี่
แม่นบ่คะ
มันก็สิบ่คือกันหมด
เออ เออ เอาไว้ เออมันสิลงเป็นจักบาทค่ะ
เป็น40
เอาอัน 35ถือเอาแพง
ปลาปิ้งแล้วมัน
<laughs>
ฮอดสงกรานต์ม่วนไป
บอกว่ามันกินไปซ้ำตาย
<laughs>
ออกป้องขาดเนาะ จำ เอามาต้องการ
หวยแล้วเว้าดีเลยนั่น
ไอ้วัดดาจังได๋อันนั้น
เออ แล้วเว้าดีเด้ เออ
มันเฮานี่จะไปเห็นแก่โตแก่เว้าปานนั้น ถ้าฮอดสงกรานต์
เออ ถ้าฮอดสงกรานต์
10 บาท
ป้าแม่ป้าป้าป้าเมื่อ เมื่อเมื่อ ได้บ่เมื่อตะ
ว่าเอาไว้
เมื่อ
สร้างหวาน สร้างจานกับ
ฮะ เบิดไสถ่ายนำเขา ถ่ายคลิป เออ ถ่ายคลิป บาดนี้สิได้เมมไว้เทิงอยู่ <laughs> คนถ่ายละ ถามหลายคนเลย